สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิดตี้จัง Channel ก็พาเพื่อนๆนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ใส่บาตรวันนี้เราเอ่ยชื่อนามสกุลเลยข้าพเจ้า นายนั้นนางนี้ชื่อนามสกุล ขออนุโมทนาร่วมกับบุคคลทั้งโลกในวันนี้ที่ได้ทำบุญ ไม่ว่าบุญนี้จะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ก็ตาม ข้าพเจ้านี้ ขออนุโมทนาสาธุบุญร่วมกับบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยนะคะ เมื่อเรายกมืออนุโมทนาสาธุบุญร่วมกับบุคคลในทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะปล่อยปลาหน้าเขียงใส่บาตรทำบุญ ทำสังฆทานใดๆได้ก็ช่าง แต่เราไม่ได้ทำแต่เรายกมือธนามืออนุโมทนาสาธุบุญร่วมกับเขาแล้ว เมื่อเราอนุโมทนาสาธุบุญร่วมแล้ว ก็ให้เราเตรียมน้ำมาหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ พอเราเตรียมน้ำมานะคะ เราก็กรวดเพื่ออุทิศบุญ ให้กับเทวดาผู้รักษาตัวของเราก็ได้นะคะ กรวดน้ำก็เลยข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ ให้กับเทวดาของข้าพเจ้า เทวดาผู้รักษาตัวของข้าพเจ้านะคะ หรือเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าได้กล่าวไปแบบนี้ ขอฝากพระแม่ธรณีเป็นทิพยาน ในการนำรับนำส่งผลบุญนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถได้บุญร่วมกับเขาในทุกๆวันโดยที่เราไม่ได้ทำนั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดจัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิดจัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ